ใช่ข้างบนด้วยนะฮะ
ด้วย
ก็ขอบ
เพราะพี่คิดว่าหลาย ๆ คนน่ะเห็นไดมอนด์ตั้งแต่ day one
คุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้ได้เป็นศิลปิน
ต้องรอดูว่าแบบ
ครับ
คดีทนายอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงก็ต้องรอตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เป็นนักร้องเป็นดาราที่แบบเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพใช่ไหมคะทุกคนได้มีโอกาสติดตามผลงานของไดมอนด์อยู่ใช่ไหมค
ส่วนตัวเราได้เป็นการพูดคุยในครอบครัวยังไงบ้างสำหรับตัวเบสเอง
คือ
ะ
หนูอะรู้เท่าที่พ่อเล่าก็คือตรงกับข่าว
กระแสตอบรับดีขนาดนี้ไดมอนด์อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างจริงๆมีที่ไลฟ์สดที่เขาดูเราอยู่ด้วยนะคะ
ที่พ่อเล่าก็คือเหมือนเล่าให้หนูฟังเหมือนกับที่ให้ข่าวอะ
เพจช่องวัน 31
หนูก็ทราบเหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ถามทนายทนายก็บอกว่าเดี๋ยวทนายดำเนินคดีตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายกับพ่อคุยกันจัดการกัน
อ๋อเพจด้วยแหละครับ ก็ ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มางานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนคอย support มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ คอยเหนื่อยแล้วก็
เบสได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหลังจากเกิดเรื่องได้คุยยัง
คอยรักผมแล้วกันก็วันนี้เราก็มามอบความรักให้กันนะครับถือว่า
จริงๆความส่วนตัวเรารู้สึกว่า ณตอนนี้เองคุณพ่อจะแบบเป็นยังไงบ้าง
เจ้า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 นะ
เจ้าเจ้าเนาะ
นะฮะ
คือ
ถามจริงถามจริง
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาคือหนูรู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่นแต่หนูไม่รู้
รักไดมอนด์นี่เหนื่อยไหม
โอ
ว่าเขารู้สึก
และจะรัก
้
อะไรยังไงแต่ว่า
ตลอดไปไหม
มันก็ไม่ได้มีใครรู้สึกดีอยู่แล้วทุกฝ่ายทุก
เชื่อ ใน
พี่โอ
คนก็เสียความรู้สึก
ไดมอนด์
เพราะเออหนูหันไปเห็นคนนึง
อยู่แล้วรวมถึงตัว
เพราะว่าไง
ผู้เสียหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หนูก็อยากให้
รักตลอดไปไหม
ลึกซึ้ง
ทุกคนแบบเอาคอมเมนต์กันเบาๆ
จริตจริต
เขากำลังดื่มด่ำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่า
โอเค
<laughs>
แต่เราตกใจ
ใน part ของ
Absolutely
เออ
ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างทั้งคุณแม่ทั้งน้องเรา
แต่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้
รู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
ไม่ได้มีแค่ไดมอนด์
ก็
ค่ะ
เพราะว่าการมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่แบบว่าฝีมือการแสดงที่ปังแล้วก็ดังมาก
คือตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า เราไม่รู้ว่าแบบจะเกิดข่าวนี้ขึ้นแต่ว่า
ถูกต้องครับพี่
พอเรามาคุยกันในครอบครัวมีเบสมีแม่แล้วก็โบ๊ทเราก็โอเคเพราะว่า
ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ให้เราจะไม่ให้ไดมอนด์ไปไหนอย่าเพิ่งไปนะโอเคไหม
คือเราก็ให้กำลังใจกันสาม
อยู่ในใจของแฟนทุกคน
อ๋อ
คนนะคะ
ก่อน
ได้ครับ
มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป
แต่ให้ไปพักได้
ได้พักได้แต่
ให้ไปพักไปไหน
เฉย
พอข่าวออกมาเนาะ
ว่าอยู่ในใจได้
เออ
หลายๆคนก็แบบว่ามันก็มารู้ว่าแบบครอบครัวเรานะตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบรวมเป็นครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็ตกใจเรื่องนี้ด้วย
งั้นผมอยู่ในใจได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอองั้นให้ไดมอนด์ไปพักค่ะขอบคุณ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
ไดมอนด์ค่ะ
อันนี้หนูรู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อกับแม่ก็มาบอกเรา
พักนะยังไม่กลับนะ
ซึ่งเราก็โอเคคือเราแล้วแต่เขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของ
พี่อุ้มพี่อุ้ม
สามีภรรยาเนาะเราก็แบบ
มานี่
คือจริงๆก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละ
ถ้าเขาสบายใจเราก็โอเค
แล้วเดินตามผู้ชายตลอด
ซึ่งตรงนี้เราทราบอยู่แล้วตอนแรก
อยู่ใกล้ๆ
เลยนะ
ที่เบสไม่ได้ออกมาพูดเพราะ
แล้วก็คือ
สาบานว่าลูกหลาน
ว่าคือเบสก็รู้สึกว่า
ทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้น
คือพ่อหย่ากับแม่แต่ว่า
สาบาน 3 นิ้ว
สาบานเลย
เขาก็ยังอยู่บ้านเบส
ไม่ใช่นิ้วเนี่ย
ไม่เคยคิดอะไรไม่เคยรู้สึกอะไรกับพระเอกต่างๆอย่างเช่นไบร์ทนรภัสเนี่ยไม่เคย
อยู่คนละห้องกับแม่นะคะแต่ว่าเขาก็ยังพักอยู่ที่บ้านยังใช้รถที่บ้านเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าถ้าเราออกมาพูดมัน
วิ
อุ้ย
ก็ยังไม่ใช่
วิ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะวันนี้
ในเรื่องของพ่อแม่ที่เขาจะยุติความสัมพันธ์กันเขาได้มาคุยกับลูกทั้งสองคนไหมครับผม
มีคนขึ้นมาแล้วกรี๊ดไบร์ทนรภัสเสียงดังมาก
ตอนขึ้นมารับปฏิทินตกใจนะ
บอกค่ะบอก เราคือส่วนตัวเบสกับโบ๊ทคือเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจในเรื่องของความรัก
ขึ้นมาใกล้ๆว่า
เราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหน้าตาจริงๆอ่ะหล่อขนาดไหนและที่สำคัญวันนี้
คือถ้ามันไม่โอเคหรือมันไม่สบายใจมันก็แล้วแต่เขาตัดสินใจ
อย่างการยุติความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มันเป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะเขาทั้งสองคนที่
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่ควงเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากกว่าหนึ่งที่จะมา
หนูว่าน่าจะหลายๆเรื่องรวมกัน
อุ๊ย
บอกพวกเรา
อุ๊ยอยากฟังมากกว่าหนึ่งแล้วอะ
เขาอยู่กันมานานอ่ะการที่จะหย่ากันมันก็ต้องมีหลายๆเรื่องอะค่ะใช่แต่ว่าตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไบร์ทนรภัสและเฟิร์นนพจิราค่ะ
เบสไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรแต่แค่เบสรู้สึกว่าถ้าแม่สบายใจแบบไหนเอาที่แม่ตามที่แม่สบายใจ
โอ้ my
สวยไปไหน
อย่างทางคุณแม่เองเขาก็
god
สวัสดี
บอกว่าเขา
สวย
ค่ะ
เป็นห่วงเขารู้สึกน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ สวั นี่ค่ะ เออสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
จริงๆเรา
ให้ไปพูดเยอะๆเลยให้ไปพูดเยอะๆ
ขนาดนั้นไม่มีอยู่จริงอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมใช่ไหม
ให้ไปพูดเยอะ
FC รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็
วันนี้พี่อุ้มได้บอกแล้วว่า
อืม
แฟนๆได้ขึ้นมาแล้วก็มาสบตากับเราแล้วก็เปล่งร้องเสียงดังมาก
ณ ตอนนี้เราดึงเอากำลังใจจากไหนบ้างที่แบบว่าต้องมายิวตัวเอง
เมื่อกี้พี่เห็นหน้าไบร์ท
ฮะ
ตอนที่เขา
เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยตอนนี้
ก็
สะดุ้งนิดนึงครับผม
จากทุกคนค่ะ
เมื่อกี้มีลูกศิษย์หวังอีเทียนมาคารวะด้วย
หรอ
เนี่ยวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจ
แต่ในส่วน ของเบสหลายคนก็เข้าไปค่อยคอมเมนต์ในด้านลบตรงนี้มันมองยังไงบ้างกับสิ่งที่มัน
ไบร์ท
จ๊ะ
เกิดขึ้น
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยกล้าจะคุยอะไรกับไบร์ทแล้ว
ที่คอมเมนต์โดยไม่มีสาเหตุ
ทำไม
อะ
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ในการตอบคำถามมันเหมือนแบบมี
มันก็
character หลายๆ character ซ้อนอยู่อะเมื่อกี้นี่ไง
ปกติอยู่แล้วคือเราโดนดราม่ามาเยอะแล้วค่ะ
อีมองไส้อะแล้วมองหน้าไดมอนด์มองหน้าไบร์ทก็คือแบบมันอยู่ใน type เดียวกันอะทรง bad อะนึกออกปะ
หนูก็โฟกัสคนที่ให้กำลังใจดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจส่วนใครที่แบบ
เออไปส่งก้าวดีเออเขาเรียกแนวนี้
มาว่าหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้นี่มายืนอยู่ในฐานะรุ่นพี่แล้วนะ
ขอโทษ ด้วยขอโทษแทนทุกคน
เออ
ค่ะ ยังไงสิคะอยากจะมีอะไรบอกแฟนๆช่องวัน
อย่างวันนี้เองแฟนคลับก็มาให้กำลังใจหนูเยอะเลยน่าจะเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นรุ่นพี่ตัวแม่ตัวพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ย
ก็
เออ
ก็
ดีใจนะจริงๆก็รู้สึกว่า
ขอบคุณ แฟนคลับหนูแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจหนูคือหนูรับรู้แล้วก็
เราก็ได้อยู่มาแล้วก็เห็น การเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะคะจนวันนี้เราได้มีน้องๆรุ่น
มันภูมิใจได้
อืม
ใหม่ๆมาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ดีใจที่ได้เจอกับ
หลังจากนี้คุณพ่อเขามี plan จะกลับมากรุงเทพวันไหนครับก็ได้บอก
น่าจะต้องได้กลับอยู่แล้วเพราะว่าหนูก็มีเรื่องอื่นๆด้วยที่ต้อง
เจนใหม่ๆแต่ก็อย่าลืมเจนเก่าอย่างพวกเรานะคะเราก็ยังอยู่นะ
เออ
เคลียร์
คะ
ใช่ไหม
อะไร
อันนี้พูดสวยงามไปแล้ว
รู้สึกอ่ะแล้วอันนี้จะพูดอะไรอันนี้จะพูด
พูดแบบง่ายๆบ้าง
ก็คือน่า
อะไร
ดีใจ
จะพักใหญ่เลยกว่าจะได้กลับ
ที่ยังอยู่ครับผม
เพราะว่านานๆเขาอยู่กรุงเทพอะค่ะยังไงเขาก็ต้องกลับมา
ดีใจที่ยังได้อยู่ครับ
เอ้าใครจะไม่ให้ใบอยู่บ้างใช่ไหมทุกคน
อย่างใน part ที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อจะไปอยู่ฝรั่งเศสตรงนี้เขาได้คุยกับลูกๆไหมว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง
แล้วบอกขนาดนี้เก่งขนาดนี้แล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันเลย
เออทำไมแสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
ส่วนตัวหนู บอกพ่อไปว่าถ้าเกิดว่าพ่อผิด
เฮ้ยจริงๆรุ่นใหม่ๆคือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนนักแสดงอยู่เลยว่า
ก็ต้องยอมรับ แต่ว่าถ้าพ่อไม่
อ่า
เฮ้ยลองคิดเล่นๆดิสมมติว่า
ผิดแล้วพ่ออยากจะไปแบบพักผ่อนที่ฝรั่งเศส
เรามาออดิชั่นช่องวันในปี 2000 เนี่ย 23
หนูก็ออกค่าเครื่องบิน
อ่า
24 เนี่ย
ค่าที่อยู่อะไรให้ปกติ
อ่า
เราไม่ได้นะ
ค่ะแต่ว่า ถ้าเกิดผลออกมาแล้วผิด
บ้าน่า
น่าจะยาก
เราต้องเผชิญ
ไม่เพราะว่า
นะ
หน้ากับสิ่งที่เราทำผิดก็คือผิด
น้องๆรุ่นใหม่เขามาพร้อมแบบ
เขาครบมาแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เบสก็ยังเขาเรียก support ดูแลเหมือนที่เราเคยเป็นมา
ร้องเล่นเต้นคือได้หมด performance นี่ดีมากใช่
คือเราก็รักพ่อแม่เราปกติ
สนงเสน่ห์หน้าตามาครบ
นะฮะ
ต้องแต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันใช่แบบต้อง
มันเป็น เขาเป็นพ่อแม่เราอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะแต่ว่า
ใช่
ได้จ้ะได้เลยได้เลย
ถ้าเกิดว่าพ่อเบสทำผิด
เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคน
จ้า
ซึ่งตรงเนี้ยพ่ออยู่กับน้อง
นะคะได้สัมผัสวัน 31 แล้ว
ใช่วันนี้พามาแนะนำด้วย
สองคน เราไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าเราก็ต้องให้กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์
นี่เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ New Face ของช่องวัน 31หน่อยค่ะ
ใช่แต่ว่าหนูก็รักพ่อแม่หนูหนูก็ไม่ว่ายังไงอะค่ะไม่ว่าผลออกมาคือจะเป็นไงก็ตาม
มา
มาแล้ว
support
เน่
พ่อแม่หนูเพราะหนูทำได้อยู่
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสนี่คือเขาจะย้ายไปอยู่เลยหรือว่ายังไงอ่ะ
น้องใยไหมน้องคิมมี่ น้องเงินน้องซีน้องวินน้องเบื้องต้นน้องปิว
มันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เรื่องของวีซ่าอะไรอย่างเงี้
น้องต้นข้าวน้อง
อ่า
ยมันก็ต้องอยู่ตามที่วีซ่ากำหนด
ทะเล เอาอย่างนี้
ก็ต้องรอดูต่อไปคือหนูว่ายังไม่อยากให้พ่อไป
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็คือให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่าว่า
อยากให้พ่อแบบ
ใช่
ชื่ออะไร
เผชิญหน้าก่อน
พี่อุ้มจ๋าน้องรบกวนฝั่งนั้นขยับ
เนาะ
มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ต้อง
ไปนิดนึงได้ไหม ถอยหลังไปหน่อยใช่
ตกเวทีเหรอ
ใน part ของแม่เราให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
อ๋อน้องไบร์ทมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
ก็ให้ก็
แนะนำซิพี่เฟิร์นพี่ไบร์ท
คือเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่า คือมองตาก็รู้แล้ว
เริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลยค่ะ
สำหรับเบสคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราที่ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วต้องมาเจอเรื่องที่มันเกินความคาดหมาย
โอเคครับผมคนแรกเลยของไบร์ทจะเป็น ทุกคนมองทางนี้ครับผมทุกคนมองทางนี้
มันยังไงบ้าง
ก็มันก็หนักแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือเรา
Proud to present ครับผม นี่คือน้องหมิว สาวหมวยอินเตอร์ผมเอง
ก็เลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราเดินหน้า
นี่
อะไรนะ
ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวค่ะ
ไม่หมวยนะคะ จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไบร์ทด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันใน
มันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาที่เข้ามามันอาจจะ
ต้นปีหน้าแน่นอนครับปีหน้านี้บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมากแล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
รู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าคนก็มีด่าเราบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน
มันน้อยใจไหมกับสิ่งที่เขายังไม่ฟังเราพูดแต่เขาก็
ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
อ่ะฝั่งนู้นเขา
ด่าไปก่อน
present สาวไปแล้วฝั่ง
คือหนูโดนมาตลอด
ค่ะ
นี้เราก็มีอีกหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
อะไรเงี้ยมันก็ ห้ามไม่ได้ 1,000 คนก็1,000 ความคิดอะค่ะมันก็
แต่แน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า
แล้วแต่ทุกคนจะแบบคอมเมนต์มันห้ามไม่ได้อะแต่ว่า
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว และนี่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่ให้กำลังใจอะนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วยเก่งด้วยค่ะ
ใช่ มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง
อะไรนะคะ
เย
หนูไม่เชื่อใครเลยหนู
้
มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้องรอดูคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
Across the Sky น้ำตาแตกดราม่า
เราไม่ได้อยู่ในคืนนั้น ไม่มีใคร
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
หมายถึงว่าจะมีใครพูดความจริง 100%ไหมอะไรเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้อะ
เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็มี นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความ
แต่ว่าหนูก็ถามทนายว่า
ท้าทายของเราด้วยเนาะ
จะพิสูจน์ได้ยังไง มันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีพิสูจน์อยู่แล้วตามกฎหมายยังไง
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ น้องใยใหม่ค่ะ
ลูก
ก็ต้องให้ทนาย
น้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่
แต่ส่วนตัวถามว่าหนูเชื่อใครไหม
มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอ่ะ
ถ้าถามตรงๆหนูตอบตรงว่าคือหนูไม่ได้เชื่อใครเลย
จริง
ตัวแม่ตัวมัมแล้วเหรอ
หนู
เออตัวแม่แล้วเธออ่ะ
รอดูดีกว่า
ณตอนนี้เองคุณพ่อพยายามติดต่อมา
ไปก็พ่อคือแนะนำก่อนแนะนำลูก
ใช่คือมันพาคือ present จริงๆเนาะไม่
เอาแล้วความเป็นจริง
เออโอบรักลูกฉันไว้หน่อย
ก็คือเงียบ
ใช่นี่แค่คนแรกคนสองมีคนไหนอีกคะ
เขาน่าจะคุยกับโบ๊ทส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสนิทกับโบ๊
มา
มี
ท
ต่อ
อีกมีอีกอันนี้
แต่เบส
มา
น้องรักเลยน้องคิมมี่ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น
ณวันนี้เบสเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง ห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
อันนี้เขาบีบมาให้พูดงี้
ก็เหมือนที่เบสบอกในตามรายการทุกรายการที่เคยออกก็คืออยากให้แบบ
ไม่แต่ความจริงน้องคิมไปน้อยน่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลย
ดูแลตัวเองดีๆค่ะแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
นี
แต่ว่าทั้งหมด่ทั้งมวลที่
นี่
ป่าดันป่าดัน
เบสพูดอ่ะเบสไม่ได้ว่าพ่อนะคะคือเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมแต่ว่า
ป๋าดันป๋าดันขอให้น้องคิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
อ่า
ถ้าอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องพูดไปตามความผิด
อืมอืมอืม
อะไรที่ควรจะตักเตือนมันก็ต้องเตือนอะไรเงี้ยแต่ว่าเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมรักแม่เหมือนเดิม
ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ของ
คือเบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อ
ซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้
อ่าอ่า
ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วติดตาม
ค่ะ
คือเบสรักครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่าในเรื่อง
ได้ในแอปพลิเคชัน oneD นะคะ
ถูกต้องครับผม
นี้ถ้าผิดก็ว่าไป
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ตามผิด
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเคยพูดมาหมดแล้วหมายถึงเจอปัญหาอะไรเขาก็คุยกันอย่างนี้มาโดยตลอด
ผู้หญิงไปแล้ว คิดว่าสาวๆตรงเนี้ยน่าจะอยาก รอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละ
สำหรับคุณพ่อกับเรา
แล้วบอกเลยว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะ คือทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เรามีครบ
เรื่องของ
ที่ผ่าน
นะคะไม่
หนี้
มา
ว่าจะ
ต่างๆ
อ่ะ
แบบตี๋อินเตอ
อะไรที่ผ่านมาก็มีคุยแต่ว่าเรื่องนี้
ร์ไทย เข้มๆมาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
คือมันเป็นเรื่อง sensitive
ละเอียดอ่อนนะ
พ่อหนุ่มคมเข้มคนนี้
ใช่ใช่เบสก็ไม่ได้แบบ
อ๋อ
ถามอะไรมากมายหรือว่าคุยอะไรมากมาย
อืมอืม ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างพอได้ออกมาชี้แจงได้ออกมาพูดหรือว่าได้ออกมาอธิบายให้คนที่
อ่ะเมื่อกี้ดันขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะเงิน
ผมก็ชื่อเงินครับ
เขายัง ไม่เข้าใจแล้วหลับหูหลับตาว่าเรา
ภาพดวงสดใสครับผมก็
หนูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตแบบแยกแยะได้แล้วก็เก่งอะค่ะ
รอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับผม
คือ ถ้าเราทำผิดจริงๆชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
ได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่แต่ถ้าเรา
ต่อเลยค่ะคุณพ่อ
ฝั่งไบร์ทมีไหมคะฝั่ง
ทำถูกชาวเน็ตก็
มีครับผมของผมเป็น
จากที่เขาด่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแบบอ๋อเรื่องความจริงเป็นแบบนี้อะไร
หนุ่มเหนือตาคม อันนี้เขาก็บีบมาเหมือนกัน
หนูรู้สึกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ใช้เวลาแล้ว
น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมวินนะครับทรงสิทธิ์ใจหลักนะครับผม
ก็เดี๋ยวพิสูจน์เองว่าโอเคเรื่องราวเป็นยังไงแต่ถามว่าพ่อหนูมีความผิดไหมตรงเนี้ยถ้า
ก็ ฝากงานนะครับ
มันมีความผิดอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ก็
หนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วย
จะมีละคร ปีหน้านะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีผ่านมาก็จะมี
อ่าจริงๆหลังจากนี้ไปพอได้สัมภาษณ์เราจะคุยกับคุณพ่อโดยตรงไหมเพื่อที่จะให้เขาสบายใจหรือว่า
ก็ฝากทุกคน
คุยกับแม่ดีกว่า
ไปดูที่ แอปวันดีได้
หมายถึงพ่อกับแม่
หมายถึงหนูมาคุยกับแม่ดีกว่า
อ๋อ
หมดเลยนะครับผม
แล้วก็ให้โบ๊ทคุยกับ
ค่ะ
ดูแอปวันดีแล้วก็จะนั่งดูที่ไหน
พ่อ
ก็ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายไปค่ะผู้หญิงเรา
ก็ได้ค่ะไม่ความหมายของวินค่ะ
ได้หมดเลย
ก็คุยกับแม่ดีกว่าหัวอกผู้หญิงเหมือนกันหนูเข้าใจค่ะ
วินพูดอะไรวินพูดถูกหมดเลยวินพูดถูกใจเนี่ย
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
ได้หมดเลยนะพี่ลูก
น้องน่ารักอะดู
อ่ะ
หนูไม่ได้ไม่อยาก
สิ
ใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
คุยแต่ว่า คุยไปแล้วสิ่งที่หนูได้รับมันเหมือนกันในข่าวเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะนี่ คมเข้มไปแล้วแล้วก็มีแบบตีตีด้วยแล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถร้องเล่นเต้นได้หมดเลยนะคะกับน้องตั้งต้นค่ะ
เรา รอดูในข่าวก็ได้ ใช่แต่ว่าในเรื่องของแบบกำลังใจหรืออะไรเงี้ยคือเบสให้กำลังใจแม่เบสดีกว่า เบสก็เลยไม่ได้แบบ
ไม่ธรรมดานะถ้าเสียงดังปังขนาดนี้
คือเบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำ ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยความผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ย
เจ็บคอไหมคะเจ็บคอไหมคะ
แต่ในส่วนของแม่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า
ครับผมสวัสดีครับตั้งต้นนะครับ
ก็โอเค
ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักต้นจากรายการ
มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกแม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดีค่ะแต่ว่า
Art Icon นะ
เราก็ให้กำลังใจ
ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับกับ
สุดท้ายแล้วเบสโอเคไหม กับสิ่งที่ต้องเจอนะวันนี้ที่มัน
ละครเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับผม
มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่ว่า ก็ขอบคุณ
สำหรับ
หล่อมากใช่ไหมคะ
รู้สึกไงว่ามีคนรักเรามากและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดค่อนข้างเยอะ
ตอนเต้นกล้าวใจ
ครับผมยังไงก็สำหรับปีหน้านะครับ
คือเรื่องนี้คือมันไม่ได้
จะมีผลงานยังไงก็
เป็นเรื่องของเบสเนาะ
อ่าอ่า
ฝากรอติดตามด้วยนะครับผม
ที่เบสพูดไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ
โอเค
คือไม่ต้องเชื่อเบสก็ได้แต่ว่ารอดูตาม
อ่า
เสียง
เอาล่ะ
กระบวนการของ
อารมณ์
เอาล่ะเอาล่ะ
กฎหมาย
อันนี้เขาสไตล์
อ่า
แต่ในส่วนของเบสอะ
ออน
ไตออนเหรอ
ค่ะคือ
ใช่
คนต่อไปผมนี่ตัวจี๊ดเลย
เบสก็รักพ่อกับแม่เหมือนเดิมแล้วก็
อุ๊ยจี๊ดเลยเหรอ
เขาเคยวาดฝีไม้ลายมือไว้ในเรื่อง
ขอบคุณกำลังใจมากกว่าคือเบสรับรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจอยู่แล้ว
Law of Attraction ถ้าใครเคยดู อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แฟนคลับ ไม่ธรรมดาไม่ได้แค่เล่นเก่งเขาร้องเพลงเก่งมากด้วย
กูจะร้องไห้ไปกับเขา
ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งเท่านั้นเขายังชอบเต้นมากๆด้วย
กูจะร้องไห้ไปกับเขาแล้วมึง
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เล่นกีตาร์ก็ได้
เล่นกีตาร์ก็ได้
โอ้เปียโนได้
เปียโนไวโอลินคีย์บอร์ดไม่ได้นะ
อ๋อโอเค ไม่ยังชั่ว
ให้น้องแนะนำตัวเองหน่อยครับ
เบสกล้องพี่นะลูก
ก็
เบสกล้องพี่
สวัสดีครับผม
เขินอะไรเล่า
มันเขินนะครับมีคนกรี๊ด เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ผมชื่อซีนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะรู้จักผมจาก
อ่ะเบสพี่กล้องที่พี่ทีนะ
สามหนุ่มสามมุมคูณสองแล้วก็
อีกรูปนึงนะลูก
กฎแห่งรักดึงดูดครับผมแล้วก็ปีหน้านะครับก็อาจจะมีผล ปีหน้านะครับมีผลงานให้คนได้ดูแน่นอนครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับ
ฝากน้องซีไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ แล้วต่อไปค่ะ
แต่เรื่องเสียงอะฉันลุ้นตามตลอดเลยเฟิร์นฉันรู้ว่าเธอรักน้องทุกคนอะยังไงยังไงคนต่อไป
ใช่เอ็นดู นี่ก็คือหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนใหม่ของเรานะคะ กับน้องทะเล ฉันรักธรรมชาติ
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ไปแล้วภูเขาไปทะเลกันดีกว่าค่ะ
เบสกล้องขวา
ต่อไป
เบสกล้องขวาครับ
ผมก็ชื่อทะเลนะครับทะเลณัฐแสงชูโตก็เป็นเด็กใหม่ครับกำลังจะมีผลงานครับตอนนี้ยังไม่มีมาครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะขอเสียงกำลังใจน้องทะเลหน่อยนะคะ
ผลงานของน้องตอนนี้นะคะ น้องค่อนข้างเหนื่อยมากเพราะว่าน้องมาวิ่งเล่นอยู่ในใจพี่อุ้มแล้วเนาะ ฝากหนังทะเลไว้ในใจด้วยค่ะ
ใครชอบหนุ่มตีบ้างชอบหนุ่มตีบ้าง
ทำไมยังไง
เพราะคนต่อไปมีทีมงานเขาบีบผมมาอีกแล้ว
บีว่า
เขาบอกว่าหนุ่มตีพราวเสน่ห์ขวัญใจทีมงาน เอาแค่นั้นตัวเองครับ
ถ้าทีมงานสกรีนก่อนขนาดเนี้ย
สุดๆค่ะหนูอยากจะบอกว่าใน